สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอา emote ไม่ใช่เอา emote เขาเรียกว่าแต่ง emote ใน ทำโปรไฟล์ให้มันเป็น emote นั่นแหละทำ รูป emote ในโปรไฟล์นะก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมต้องกดคลิกขวานะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้ให้ท่านผู้ชมกดตรงคำว่าคอนโซลเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้ง link เด็ดไอโค้ดให้เนาะให้ท่านผู้ชมใส่โค้ดนะ แล้วก็เปลี่ยนจาก ไอเนี่ยจากเลข1ให้เป็นเลข1นะฮะ ถ้าเกิดมันขึ้นเลข1อยู่แล้วเนี่ย ด้านล่างสุดอะถ้าเกิดมันขึ้นเลข1ก็อย่าเปลี่ยนนะฮะ ถ้าเกิดมันเป็นเลข2เนี่ยมันจะเปลี่ยนอย่างอื่นเลยทันทีเนาะ ส่วนไอ้3อันด้านบนเนี่ยก็ ให้ใส่เลขอะไรก็ได้นะฮะ ยกเว้นเลข30นะ ซึ่ง30อะอย่าเปลี่ยนเลย ให้เปลี่ยนแค่ อันที่0กับ อะไร22อะนั่นแหละ นะครับ ต่อมาคือเราต้องไปเอาตัวที่เป็น โค้ดเขาเรียกว่าอะไรแบบ emote นะฮะ ก็ก่อนอื่นให้ผู้ชมไปอวตารนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ไปตรงแอนิเมชัน แล้วก็ให้ไปตรง อันนี้นะครับ นี่จุดนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมกดเลือกเป็น emote อะไรก็ได้นะ ผมจะเอา emote นี้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ เอานี้ดีกว่า พอเราได้ emote มาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมมาวางไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัว emote เนี่ย คือท่านผู้ชมอ่ะต้องกดค้างกดตัว R นะเขาเรียกว่าอะไรแบบ กดตัวขวากดเมาส์ขวาน่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมี BTR นะท่านผู้ชมโหลดมาก็ดาวน์โหลดได้เลย โอเคเนาะก็พอเราใส่อะไรเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมกด เนี่ยกด enter นะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะฮะ นี่เรียบร้อยผมได้แล้ว รอดูนะครับ มันจะเด้งตรงนี้นะ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะ ต่อมาผมจะสอนตัวภาพที่ไม่ใช่ไอคอนนะตะกี้ไอคอนนะฮะ ก็กดเหมือนเดิมเลยนะครับ คือเอาโค้ดมาใส่ เหมือนเดิมนะฮะ ก็เอาจาก link ผมมาแหละเนาะ ถ้าเกิดผมสอนไม่เข้าใจสามารถไปดูช่องอื่นได้นะ โอเค หลังจากนั้นก็กด Ctrl เหมือนเดิมนะครับ นี่ และให้เราใส่ตัวโค้ดไว้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนจากล่างสุดที่มันเป็น1ให้กลายเป็น2นะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเลขเหมือนเดิมเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเอาตัวโค้ดเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ใช่โค้ดมันเป็น ID เนาะ ID emote นะครับ โอเค พอเราเด้งมาหน้านี้แล้วก็ให้ไป animation แล้วก็ให้ไปตรง area mode นะฮะ หลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกขวาหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ copy นะฮะ โอเคได้แล้ว หลังจากนั้นก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้เลย โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมกด enter นะ พอเรากด enter มันก็จะเด้งข้อความนี้มาเนาะ เท่ากับว่าเราได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเราสามารถไปดูในคอมได้เนาะ ก็คือทำในโทรศัพท์แล้วมันเด้งในคอม เอ้ยทำในคอมแล้วมันเด้งในโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ ก็นี่เนาะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราไปตัดตรงโทรศัพท์กันเลย เดี๋ยวเราไปโทรศัพท์กัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาในหน้าของโทรศัพท์แล้วเนาะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นไอคอน emote ที่ผมนั้นสอนตะกี้นะ นี่เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านผู้ชมกดตรง 3 จุดนี้นะครับ กดไปตรงโปรไฟล์เนี่ย รอนะครับ พอเด้งมาหน้านี้เนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตัวโปรไฟล์ที่เป็นไอคอนของเราเนี่ยจะเป็นตัว emote ที่เรานั้นทำตะกี้นะฮะ และเลื่อนลงมาเนี่ย ตัวภาพของโปรไฟล์เนี่ย ไอตัวแสดงไอเทมต่างๆ แสดงหน้าตาเราเนี่ย มันก็จะกลายเป็น emote นั่นนะฮะ ก็คือผมใช้ God นะฮะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ ก็นี่นะฮะ ก็เสร็จแล้วนะสำหรับการใส่ท่า emote ในโปรไฟล์เนาะ ก็ใครชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย เรื่องซื้อเสื้อ discord กดติดตามแฟนเพจด้วยกดซึ่งเก่งด้วยสำนี้ลาไปเพียงแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ bye